ตะกรุดนี้ขายขาดทุนนะ สามร้อยเนี่ย ขายตามสภาพพี่ตอนนี้น่าจะเล่นไกลละเล่นไกลๆละ พระกระโดดพี่ ของจริงนั่นเนี่ย กระโดดออกจากกล่องเนี่ยพี่ เอาไหมพี่ พร้อมรูปพร้อมรูปถ่ายนะครับอันนี้ปลุกพ่อแก่เจ้าแสงปลุกเสกนะพี่ พ่อแก่เจ้าแสงวัดบ้านตรังนะครับ สามร้อยบาท รวมส่งพี่ ตะกรุดยันหนีบก็เอา เอาแค่ห้าร้อย กุดยันหนีบเอาห้าร้อยรวมส่งนะครับ เบียดเบียดเลยพี่ทุนมาประมาณสามสี่ร้อยนี่แหละ มันไม่ได้มีกำไรเยอะพี่พระผมอะ